เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม CABAL Mobile กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ห่างหายกันไปนานนะครับผมหลังจากที่ล็อกอิน Facebook มีปัญหานั่นเอง หายไปหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะพาไปลงดันไหนนะฮะและหลายคนเนี่ยโอ้โหท้อแท้กันซะเหลือเกินเกม CABAL มันต้องเป็นเกมที่ใช้ตังค์พี่นู่นนั่นนี่นะครับผมคนไม่มีทุนหนาเงินไม่หนาเงินไม่ถึงเล่นไม่ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะที่เพื่อนๆพูดกันมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครสายฟรีอีกหนึ่งตัวละครเช่นกันนะฮะเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับผมดาบบวกสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยก็คือได้มาจากของฟรีจากของกิจกรรมทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมเราไปเข้าสปอนเซอร์กันก่อนดีกว่านะฮะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันเนาะเดี๋ยวเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยเดี๋ยวผมจะสอน trick หาเงิน M นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผมแอดไปเลยที่ ไลน์ แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยทางด้านของเพจ PowerPay รับเติมเกมบันทึกลับสามก๊ก อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Apex Legends Seven Night ทู นะครับผม My Hero Academia โต้หลัวต้าลู่สับยุทธวินันจันทร์รวมถึงเกมใหม่ๆอย่างนิโนคุนิก็รับเติมเช่นกันนะครับผมเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ เกมท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็รับเติมเช่นกันเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมใครอยากเติมตอนไหนเวลาไหนได้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย Powerpay นะครับผมเปิดให้บริการในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้รับต่อจากใครใดๆทั้งสิ้น มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไม่โดน refund แน่นอนนะผู้ชมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เอาละครับผมและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากเติมเกม CABAL Mobile โดยเฉพาะเลยเนี่ยผมก็มีร้านเติมเกมแนะนำนะฮะ Power Gacha นั่นเองนะครับผมเครือข่ายเดียวกันกับ PowerPay เนาะใช้เพียง ยู ไอ ดี ในการเติมก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะเปิดเป็นการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากจัดตอนไหนสามารถจัดได้เลย ห้าพันเจ็ดร้อย เพชรอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลงดันกันเลยดีกว่านะครับผมดันแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะไม่จำเป็นต้องใช้ของเยอะเลยของที่ผมสวมใส่อยู่ณขณะนี้นะครับผมก็เป็นของกากๆง่อยๆเหมือนเดิมอะอัปเดตใน เดือนก่อนหน้านะครับผมเดือนมกรานู้นเลยนะก็เป็นพาราเดียมนะบวกเก้าทั้งตัวนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมส่วนดาบอันนี้ก็เป็นดาบฟรีนะไปถามพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ได้เลยนะครับผมส่วนอันเนี้ยเป็นของแจกเพื่อนๆเนี่ยได้ทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าล็อกอินกิจกรรมรายวันตรงนี้นะครับผมมันจะได้รับของรางวัลเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมสับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับผมตามระยะเวลาของวันนั้นๆนั่นเองดันแรกที่ผมจะพามาลงในวันนี้นะครับผมคือดัน map pass เหมือนที่ผมเคยบอกไปเลยลงยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ขาดทุนเนี่ยก็คือก็อาจจะเท่าทุนหรือว่าคืนทุนนะเพราะว่าอ่าหินส้มหินเหลืองตกเยอะมากนะครับผมแล้วก็ดันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าของน้อยก็สามารถลงได้นะครับผมบอสมีเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลงกันดูเลยนะฮะมันเป็นดันที่แบบประหยัดเวลาโคตรๆอ่ะท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แบบว่าของน้อยไม่มีเวลาแล้วก็อยากลงดันที่แบบ อ่าจบเร็วอะไรประมาณนี้เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนทำงานเนาะอยากจะเล่นในสถานที่ทำงานต่างๆนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็สามารถอ่าลงดันนี้ได้เช่นกันนะฮะนี่ใช้ไอเทมสำหรับเข้านะครับผมเป็นดัน map pass ตรงนี้นะเห็นไหมจำเป็นหนึ่งทับหนึ่งนี่เราใช้ไปเลย ปาบพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเวลาให้เรานะครับผมทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลงได้หนึ่งชั่วโมงถ้าเกิดว่าเกินหรือว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็จะ จบดันโดยอัตโนมัตินะครับผมต้องทำเวลาให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเนาะยังไงก็คือทันอยู่แล้วเพื่อนๆขอขนาดนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราลงมานะครับผมเรากด auto ไปเลยก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่มีพรีเมียมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพรีเมียมนะให้กดตรงนี้เห็นไหมมันจะเดินไปหาทางด้านของบอสเราก็ทำการตีได้เลยนะครับผมเนี่ยดันเนี่ยมันจะจบโคตรเร็วเห็นไหมหินเหลืองได้มาแล้วนะหนึ่งเม็ดอันนี้ก็คือบอสตัวที่หนึ่งนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เล่นไม่เป็นกดตรงนี้อย่างเดียวมันจะพามาหาบอสเห็นไหมแหมมันจะติ๊กหัวบอสเลยตีตัวที่สองไปได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครรีบเนี่ยแปลงร่างได้เลยนะท่านผู้ชมแปลงร่างขี่มอไซค์แล้วก็วิ่งหาบอสอย่างเดียวได้เลยนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็ตีนี่เห็นไหมตีเสร็จปุ๊บได้หินเหลืองเม็ดที่สองนะครับผม เป็นดันที่แบบ ดันง่ายอ่ะดันที่แบบลงโคตรง่ายนะครับผมแล้วก็จบโคตรเร็วสายฟรีนี่คือแบบยิ้มหวานเลยอ่ะคือผมเคยสอนไปแล้วแต่ว่าอ่ามือใหม่เนาะเหมือนที่ผมเคยบอกไปมือใหม่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับผมผมก็ต้องทำคลิปสอนมือใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่าอ่าดันใหญ่ๆเนี่ยต้องให้เป็นพวกปรมาจารย์หรือว่าสายเซียนนะครับผมสายสุลต่านที่เติมหนักๆเนี่ยเขาจัดกันไปก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะสอนเป็นอ่าผู้เล่นมือใหม่ก็แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้คือบอสแล้วนะคนดูเห็นไหม อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะจบดันได้แล้วนะครับผมยิ่งได้ของที่มันเป็นแบบของขั้นอ่า Shadow Titanium อะไรเงี้ยยิ่งดีเลยเห็นไหมใช้เวลาหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะผู้ชมว่าของที่ขายได้เนี่ยเท่าไหร่ ใบดันนะครับผมอันนี้คือใบดันนะที่เราทำการซื้อมานะฮะทั้งหมด เก้าแสน แล้วของที่เราได้มาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เราได้หินเหลืองมาทั้งหมดสองเม็ดนะครับผมเห็นไหม เป็นเงิน เก้าแสนเจ็ด นะครับผมแล้วก็ได้ทางด้านของอ่า ทางด้านของหินส้มด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมหนึ่งเม็ดนะครับผมนี่สามแสนหนึ่งเมื่อกี้เราน่าจะได้น่าจะได้ประมาณสามเม็ดกับอีกหนึ่งเม็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเดี๋ยวลองไปลงใหม่อีกทีก็แล้วกันนะเผื่อไม่ชัวร์เผื่อไม่ชัวร์นะครับผมอ่ะซื้อไอเทมมาละดันจบโคตรเร็วผมบอกแล้วอันเนี้ยมือใหม่ก็ลงได้คือไม่ต้อง ของคือไม่ต้องขนาดผมนะของแบบกากๆของบวกหนึ่งแบบเนี้ยอ่าเป็นของขั้นพาราเดียมบวกหนึ่งก็ลงได้นะครับผมลงมาปุ๊บกดท้าทายกดท้าทายเสร็จปุ๊บนี่เลยขี่มอไซค์นะครับผมไปหาบอส เนี่ยนาทีเดียวจบนาทีเดียวจบ หาเงินได้โคตรเร็ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะหาเงินสัก สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม อะไรเงี้ยเนี่ยลงตรงนี้ได้เลยนะฮะเห็นไหมหินเหลืองไม่ได้หนึ่งตกมาละ ไปต่อครับผม เนี่ยเจอบอสมันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะมันจะมีไฟแบบ อ่าอยู่ข้างหลังอันนี้ก็คือแบบ กากากง่อยๆหน่อยอ่าเดี๋ยวก็มาตีตรงนี้ต่อนี่เห็นไหม เนี่ยได้หินส้มอีกแล้ว หินส้มก็จะมีราคาหน่อยแล้วเราก็ warp เลยครับผม warp เสร็จปุ๊บก็มาตีตัวนี้จริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ปรับบอสเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้คือมันปรับเฉยๆนะคนดูจริงๆบอสเยอะกว่านี้นะครับผมนี่ warp มาปุ๊บ เราก็ไปตีตัวหน้าประตูเลยนะครับผมตัวหน้าประตูตัวนี้เหมือนที่มันบอกเมื่อกี้ นะฮะแล้วประตูมันก็จะเปิดเห็นไหมพอประตูเปิดเสร็จปุ๊บเราก็มาตีตรงนี้ต่อ นี่ตีตรงนี้ต่อ เนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม จบเลย ง่ายๆนะครับผมไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำแล้วเราก็ว้าไปขายของเนี่ยประมาณเนี้ยทำแบบเนี้ยซ้ำๆเดิมๆวนไปวนมานะครับผมเพื่อนๆไม่ขาดทุนยังไงก็ไม่ขาดทุนนะถ้าเกิดว่ารอบไหนที่มันอ่าเขาเรียกว่าได้หินน้อยหน่อยก็ ถือว่าคืนทุนน่ะเออประมาณแบบคืนทุนน่ะ อย่างอย่างรอบนี้เราได้หินอ่าหินเหลืองมาสองเม็ดเนาะหินเหลืองมาสองเม็ดก็จะอยู่ราวๆหกแสนกว่านะครับผมอันนี้ก็คือหักภาษีแล้วนะหักลบภาษีแล้วนะก็จะอยู่ที่หกแสนกว่านะครับผมแล้วก็จะได้หินส้มมาอีกหนึ่งเม็ดอันนี้ก็สามแสนก็จะเป็นเก้าแสนเหมือนเดิมเห็นไหม ได้เก้าแสนเหมือนเดิมแล้วอย่าลืมนะครับผมว่าดันพวกนี้เวลาเราลงจบไปแล้วอ่ะมันจะได้ ดี พี เห็นไหม ดี พี ตรงนี้สามารถเอามาแลกของได้ที่เมืองพอร์ตลักนะครับผมเพราะดันมันจบเร็วมากเนี่ยเห็นไหม ขายออกแล้วหินนี่ตรงนี้ขายออกแล้วนะครับผมเนี่ยลงเสร็จปุ๊บลงสักประมาณ สิบยี่สิบ รอบก็เอามาขายทีเดียว สิบยี่สิบ รอบก็มาขายทีเดียวแบบนี้ก็ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องวนมาบ่อยนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกแร่นะฮะหรือว่าหัวถ้าเกิดว่าได้เป็นเลทสองรูอะไรเงี้ย เขาเอามาอ่าสุ่มออฟเลทกันไงมันก็จะมีราคาหน่อยแล้วก็ ดี พี เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับผมเพื่อนๆสามารถเอามาแลกได้นี่จากตรงนี้ นะครับผมจากตรงนี้ เมืองพอดลัก ดี พี ตรงนี้เพื่อนๆสามารถแลกได้เลย อยากจะแลกเป็นหิน อยากจะแลกเป็นอ่า คลาสนะครับผมใครที่อยากจะอัพคลาสให้มันขึ้นเร็วๆสูงๆอะไรเงี้ยก็สามารถมาแลกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมลงแค่ยี่สิบรอบก็ตกประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยสามารถมาแลกได้เลยเห็นไหมไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือดันแรกที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่แล้วก็สายฟรีคนที่แบบโอ้โหไปไปดูช่องที่เขาลงดันที่มันหนาหนาถึกๆที่ต้องใช้ของเยอะๆแล้วมันท้อแล้วแบบรู้สึกอยากเลิกเล่นอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะเนาะเพราะว่าคือคือของเรามีแค่นี้อะแต่เราอยากจะไปอ่าดันให้มันสูงเท่าพวกสุลต่านเขาเล่นกันอะมันก็ไม่ไหวหรอกคนดู อ่าพื้นฐานเรามีแค่ไหนของเรามีแค่ไหนเราเล่นตามงบประมาณของเราแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันเดี๋ยวผมจะแนะนำดันที่สองนะครับผมดันที่สองก็เหมือนกันสำหรับสายฟรีผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนนะฮะเพราะว่าหินตกเยอะพอสมควรเช่นกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะฮะร้านเติมเกมของเรา Power Gacha นั่นเองนะฮะเครือข่ายเดียวกันกับ PowerPay เนาะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียง ยู ไอ ดี ในการเติมนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจในการ ซื้อเพชรนะครับผมในราคาถูกนะ ห้าพันเจ็ดร้อย เพชร สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเหมือนได้เพชรฟรี เก้าร้อยห้าสิบ เพชรกันเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถไปอุดหนุนได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม